ลุกขึ้นมาหน่อย
ไหม
อากาศมันหนาวแล้ว
พี่
พี่แจ็ค พี่แจ็ค เฮ้ย พี่หนาวพี่หนาวพี่หนาว โอเค พอละ พี่ครับ รบรบกวนอะไรหน่อยแป๊บนึงได้ไหมพี่
ครับ
ครับพอดีเข้าหน้าหนาวแล้วพี่ แล้วมันหนาวช่วงนี้หนาวมาก
ครับผม
ขอกอดหน่อยกันพี่ ขอกอด ขอกอดแป๊บนึงพี่ มันหนาวมันหนาวพี่
หายยังเหรอพี่
ขอบคุณมากพี่
เอา
ดีขึ้นนิดนึง พี่ครับ ครับ
ไปไหนครับ
อ๋อไม่ได้ไปไหนพี่
ครับผม
พอดีเข้าหน้าหนาวแล้วพี่
ครับ
แบบว่าผมหนาวด้วยผมก็เลยหาคนกอดพี่ผมขอกอดพี่หน่อย ขอกอดพี่หน่อย
ครับผม
แหมพี่ ตัวหอมหอมนะพี่แม่ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ถ้าถ้าหนาวก็อย่าลืมไปหาใครกอดนะพี่
ได้ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
นะ มาเมื่อไหร่อ่ะ
เฮ้ย ตรวจงานอยู่อะไร
พอดีช่วงนี้มันหน้าหนาวนะ ต้องหาคนกอด
เดี๋ยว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 อะไรอะไรเดี๋ยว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 
ผมกอดมาทั้งเอกมัยแล้ว
เออดิเออเออแล้ว
น้ามาพอดีเลย
เออเออ แล้วยังไงอ่ะ
หน้าหนาวไงหาคนกอด
เออเออ ข้ามกูไปเลยได้ไหมอ่ะ ติดอ่านละ รู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ เป็นไงครับวิธีการกอดทำให้คลายหนาวครับไม่ว่าคุณจะกอดพ่อกอดแม่กอดแฟนกอดหมากอดแมวกอดอะไรก็ได้ครับที่อยากกอดแล้วคุณก็จะหายหนาวเองครับ โยกอดหน่อย